Chillwave Harmony Podcast บางครั้งความสุขไม่ได้อยู่ที่ปลายทาง แต่อยู่ที่การได้นั่งฟังอะไรดีๆ ระหว่างทางด้วยกัน
สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ CWH Harmony Podcast ฟุตบอลวันนี้ เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับหนึ่งในดาวรุ่งที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในโลกฟุตบอลปัจจุบัน เด็กหนุ่มชาวอาร์เจนตินา ที่เพิ่งอายุเพียง สิบเจ็ดถึงสิบแปด ปี แต่ได้รับเกียรติสูงสุดในทีมชาติ ด้วยการสวมเสื้อหมายเลข สิบ ต่อจากตำนานอย่างลีโอเนล เมสซี่ เขาคือ ฟรังโก มาสตันตูโอโน เรื่องราวของฟรังโกเริ่มต้นจากครอบครัวธรรมดาในอาร์เจนตินา เช่นเดียวกับเด็กอีกหลายล้านคนที่หลงใหลในฟุตบอล เขาเติบโตมากับความฝันที่จะได้เล่นให้กับทีมชาติ วันเวลาวัยเด็กส่วนใหญ่ หมดไปกับการเตะบอลบนถนน ลานดิน และสนามหญ้าเล็กๆ แถวบ้าน ทุกคนรอบตัวเริ่มสังเกตว่า เขามีพรสวรรค์ที่ต่างออกไป การเลี้ยงบอลที่คล่องแคล่ว การมองเกมที่เกินวัย และความมั่นใจในทุกครั้งที่ได้สัมผัสบอลทำให้เขาโดดเด่นตั้งแต่ยังเล็ก ไม่นานหลังจากนั้น พรสวรรค์ของเขาก็ถูกค้นพบโดยแมวมองของ River Plate สโมสรยักษ์ใหญ่ในอาร์เจนตินา ที่มีชื่อเสียงในการบ่มเพาะดาวรุ่ง เขาเข้าสู่อะคาเดมี่ของทีม และใช้เวลาเรียนรู้ ฝึกซ้อมอย่างหนัก เพื่อพัฒนาทั้งร่างกายและทักษะทางเทคนิค ที่นี่เขาไม่เพียงแค่เรียนรู้วิธีการเล่นฟุตบอล แต่ยังเรียนรู้เรื่องระเบียบวินัย ความอดทน และการทำงานหนักเพื่อไปให้ถึงฝัน โค้ชหลายคนพูดตรงกันว่า เด็กคนนี้ไม่ธรรมดา เพราะแม้อายุยังน้อย แต่เขากล้าตัดสินใจ กล้าเล่น กล้าที่จะครองบอลและสั่งการเพื่อนร่วมทีมในสนาม จุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ในเส้นทางของฟรังโก เกิดขึ้นเมื่อเขาได้รับโอกาสเดบิวต์กับทีมชุดใหญ่ของ River Plate ในวัยเพียง สิบหก ปี มันคือช่วงเวลาที่แฟนบอลทั้งสนาม ต่างจับตามองว่าเด็กหนุ่มคนนี้จะทำได้หรือไม่ แต่เขาไม่ได้หวั่นไหวหรือกดดันเกินไป ตรงกันข้าม เขากลับแสดงให้เห็นถึงความมั่นใจเกินวัย การสัมผัสบอลครั้งแรกเต็มไปด้วยความเฉียบคม และในที่สุดเขายังสามารถยิงประตูได้สำเร็จ เสียงเฮดังกึกก้องไปทั่วสนาม และชื่อของฟรังโกก็ถูกบันทึกลงในใจแฟนบอลทันที จากวันนั้นเขากลายเป็นดาวรุ่งที่ถูกพูดถึงมากที่สุดคนหนึ่งในอาร์เจนตินา และชื่อของเขาก็เริ่มเดินทางไปถึงยุโรป ไม่นานหลังจากนั้น เรอัลมาดริดก็จัดการคว้าตัวเขาไปเสริมทัพ การย้ายครั้งนี้กลายเป็นข่าวใหญ่ไปทั่วโลก เพราะไม่ใช่เรื่องง่ายที่เด็กอายุเพียง สิบเจ็ด ปี จะได้สวมเสื้อทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดทีมหนึ่งในโลก อย่างราชันชุดขาว สำหรับฟรังโก นี่คือความท้าทายครั้งใหม่ที่เต็มไปด้วยแรงกดดัน เขาต้องปรับตัวกับวัฒนธรรมใหม่ ลีกที่มีความรวดเร็วและแข็งแรงกว่า รวมถึงแฟนบอลที่คาดหวังสูง แต่ในสนามซ้อม เขาก็แสดงให้เห็นถึงทัศนคติที่ยอดเยี่ยม ไม่ว่าจะต้องซ้อมกับนักเตะระดับโลกแค่ไหน เขาก็พร้อมที่จะเรียนรู้และพิสูจน์ตัวเอง โค้ชและเพื่อนร่วมทีมเริ่มให้การยอมรับว่า เด็กคนนี้มีบางสิ่งบางอย่างที่แตกต่างออกไป แต่สิ่งที่ทำให้ชื่อของเขาถูกพูดถึงไปทั่วโลกจริง ๆ ไม่ใช่แค่การย้ายทีม หากแต่เป็นการที่เขาได้รับโอกาสสวมเสื้อหมายเลข สิบ ของทีมชาติอาร์เจนตินา ในเกมคัดเลือกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก ที่พบกับเอกวาดอร์ วันนั้นลิโอเนล เมสซี่ไม่ได้ลงสนาม และโค้ชก็ตัดสินใจมอบเสื้ออันศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของชาติให้กับเด็กหนุ่มวัย สิบแปด ปี ทันทีที่เขาก้าวลงสนาม ภาพของเสื้อเบอร์ สิบ ที่มีชื่อมาสตันตูโอโนอยู่บนหลัง กลายเป็นภาพที่ถูกแชร์ไปทั่วโลก แฟนบอลบางคนตื่นเต้น บางคนสงสัยว่ามันเร็วเกินไปหรือไม่ แต่สิ่งที่แน่นอนคือ ทุกสายตาจับจ้องไปที่เขา การสืบทอดเบอร์ สิบ ไม่ใช่เรื่องเล็กๆ เพราะมันคือมรดกที่เคยอยู่บนหลังของมาราโดน่าและเมสซี่ การรับมันไว้คือการแบกรับทั้งประวัติศาสตร์ และความหวังของชาติ ฟรังโกยอมรับว่ามีความกดดัน แต่ในเวลาเดียวกัน เขาก็รู้สึกภูมิใจอย่างมหาศาล ชีวิตนอกสนามของฟรังโก สะท้อนให้เห็นว่า เขายังเป็นเพียงเด็กหนุ่มที่ใช้ชีวิตเรียบง่าย เขารักครอบครัว ไม่ลืมรากเหง้าของตัวเอง และยังคงให้ความสำคัญกับการทำงานหนักมากกว่าชื่อเสียง หรือเงินทอง สื่อหลายแห่งยกย่องว่า เขามีทัศนคติที่ยอดเยี่ยม ไม่หลงไปกับแสงสีรอบตัว แต่เลือกที่จะใช้มันเป็นแรงผลักดัน เพื่อพัฒนาและพิสูจน์คุณค่าของตัวเอง วันนี้เส้นทางของฟรังโก มัสตันตูโอโนเพิ่งจะเริ่มต้น เขายังต้องเผชิญกับความท้าทายอีกมากมายทั้งในสโมสรและทีมชาติ แต่สิ่งที่ชัดเจนแล้วคือ เขามีพรสวรรค์ มีความมุ่งมั่น และมีหัวใจที่แข็งแกร่งพอ ที่จะก้าวขึ้นไปอยู่ในระดับสูงสุดของวงการฟุตบอล แฟนบอลอาร์เจนตินาหวังว่า เขาจะสืบทอดความสำเร็จต่อจากเมสซี่ และอาจพาทีมชาติไปสู่เกียรติยศอีกครั้งในอนาคต ขณะเดียวกันแฟนบอลเรอัลมาดริดก็คาดหวังว่า เขาจะกลายเป็นเสาหลักใหม่ของทีม และแฟนบอลทั่วโลกก็กำลังจับตามองทุกก้าวเดินของเด็กหนุ่มคนนี้ ฟรังโก มัสตันตูโอโนจึงไม่ใช่แค่ดาวรุ่งธรรมดา แต่เขาคือสัญลักษณ์ของการสืบทอดมรดกอันยิ่งใหญ่ของวงการฟุตบอลอาร์เจนตินา จากมาราโดน่าสู่เมสซี่ และกำลังถูกส่งต่อมายังเขา แม้ภาระจะหนัก แต่ทุกก้าวที่เขาเดินไปคือแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆทั่วโลก และนี่คือเรื่องราวของผู้สืบทอดเบอร์ สิบ คนใหม่ของทีมชาติอาร์เจนตินา ฟรังโก มัสตันตูโอโน